วิธีใช้งานรถ3ล้อนะครับผม กุญแจที่ให้ไปจะมี2ชุดนะครับ แล้วก็รีโมท2ชุดเหมือนกัน รีโมท2ชุดแบบนี้นะครับ จะใช้ได้2แบบนะครับเวลาสตาร์ทรถแบบที่1คือใช้กุญแจนะครับใช้กุญแจ เสียบแล้วบิดธรรมดาเลยบิดไปทางขวา รถก็จะติดนะครับ ทีนี้มาดูปุ่มที่แฮนด์กันนะครับสวิตช์ ไฟสูงไฟต่ำสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ เปิดปิดไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับแต่นะครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นะครับ โอเคนะครับส่วนข้างนี้คือ เกียร์นะครับเกียร์ D คือเดินหน้า R คือถอยหลังนะครับ แล้วก็ความเร็วปรับได้3ระดับ1 2 3 1ซ้ายสุด2อยู่ตรงกลาง3ขวาสุดเร็วสุดนะครับ1ก็คือช้าสุด บิดได้เลยอันนี้คือบิดได้เลยนะครับ แล้วก็เบรก วิธีใช้งานเบรกมือเวลาเราจอดรถทางลาดชันนะครับบีบเบรกลงไปแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ เบรกมันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ กดเบรกกดปุ่ม เบรกก็จะ ล็อกแบบนี้นะครับ โอเคล้อก็จะหยุดเบรกก็จะหยุดล้อไว้วิธีปลดล็อกเบรก บีบก้ามเบรกแล้วปล่อย ปุ่มก็จะเด้งออกนะครับ ทั้งสองข้างเลย ปล่อยออก โอเค ทีนี้มาดูวิธีใช้รีโมทนะครับ การสตาร์ทจากรีโมทนะครับ รีโมทก็จะมี ล็อกกับปลดล็อกอยู่ด้านบนส่วนปุ่มกลางนี่ก็คือสตาร์ท จากรีโมทโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับเดี๋ยวดู กด2ครั้ง1 2รถก็จะติดโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับแล้วเราก็เก็บรีโมทไว้ วิธีการดับรถนะครับวิธีการดับรถ ในกรณีที่เปิดจากรีโมทนะครับจะดับด้วยกุญแจไม่ได้นะครับดับด้วยกุญแจไม่ได้นะครับดับยังไงก็ดับไม่ได้ต้องดับรถด้วยรีโมทเท่านั้นนะครับถ้าเปิดจากรีโมทนะครับ กดปลดล็อกคือการดับรถ นี่ครับ ดับรถ สตาร์ทรถปุ่มกลาง2ครั้ง1 2ดับรถกดปลดล็อก ส่วนปุ่มล่างปุ่มล็อกรถนะครับใช้ในกรณีที่จอดรถในที่ที่ เปลี่ยวหรือว่า ไม่ค่อยมีคนนะครับป้องกันล็อกรถ กดล็อกแล้วใครจะขึ้นมานั่งหรือเข็นรถรถก็จะดังนะครับ รถก็จะดังร้องดังเลยนี่ รถร้องดังแบบนี้เลย กันขโมยนะครับ อันนี้เป็นกันขโมย วิธีปลดล็อกปิดเสียงกันขโมยก็คือกดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถก็จะหยุดร้อง แค่นี้เอง แล้วก็มาดูวิธีเปิดเบาะนะครับ วิธีเปิดเบาะเสียบกุญแจบิดซ้าย บิดซ้าย ตัวล็อกเบาะตรงนี้ก็จะคลายออก แล้วก็ยกเบาะขึ้นนะครับ กล่องเก็บของพวกกระจกอยู่ในนี้นะครับ โอเค ส่วนเบาะเสริมนะครับ เบาะเสริมอยู่ตรงนี้ มันจะมีเชือกอยู่นะครับ เราดึงเชือกขึ้นมาได้เลย ปึ๊บ เปิดขึ้น ตัวนี้มันก็จะอ้าค้ำไว้ ให้เด็กนั่งได้นะครับ ส่วนวิธีเอาลงก็คือ เอานิ้วยันตรงข้อตรงนี้ครับ ให้มันพับลงนะครับ ยันลงแล้วกดลงไปแรงๆ ก็ใช้ได้ แล้วก็กล่องเก็บของด้านหลังนะครับ กล่องเก็บของด้านหลัง ใช้กุญแจนะครับ เสียบเข้าไป บิดขวาแล้วมือดันขึ้น เปิดได้แล้ว เก็บของอย่างนี้นะครับ ปิดล็อก ก็จะเปิดไม่ได้ โอเคนะครับ ส่วนวิธีชาร์จแบต รูชาร์จแบตนะครับ ที่ชาร์จแบตจะให้ไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ต่อกับปลั๊กไฟบ้านเราได้เลย ต่อปลั๊กสามตามา แล้วก็มาใกล้ๆ ที่ชาร์จแบต รูชาร์จแบตอยู่ใต้นี้นะครับ ยกตรงนี้ขึ้น ก็จะเห็นรูชาร์จแบตอยู่นี่นะครับ เปิดฝาออก เปิดฝาออกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอา รูหัวรูชาร์จจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เอาตั้งขึ้นแบบนี้ รูมันก็จะเป็นรูอยู่ ของมันอยู่แล้ว ชึบ แบบนี้ เอาด้านสามเหลี่ยมขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป ใต้นี้นะครับ เสียบปุ๊บ ถ้าชาร์จเข้าไฟสีแดงจะขึ้นนะครับ ถ้าชาร์จเข้าไฟสีแดงจะขึ้น ถ้าเต็มไฟสีมันจะขึ้นเป็นสีเขียว ถ้าเต็มนะครับ ถ้าเต็มมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้คือเต็ม เต็มปุ๊บเราควรต้องถอดออกเลย ถ้าไม่อย่างนั้นแบตก็จะบวมเร็วนะครับ ใช้งานได้ไม่นานนะครับ ทางร้านจะไม่ได้รับประกันในกรณีแบตบวมนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ